ทำอะไรเนี่ย
อ่า
หารายได้เสริมอะ
ทำอะไรนะเก็บผักบุ้ง
อ่ะ
อ๋อมาขึ้นมานี่หน่อยมาเก็บไปทำอะไร
อ่า
เอามาขายอะ
เอาไปขาย
อ๋อ
แล้วเอาไปทำอะไร
เอามาซื้อกับข้าวที่บ้านอะ
อ๋อเอามาซื้อข้าวที่บ้านอ๋อช่วยเหลือคุณพ่อ
อ๋อ
อ๋อ
ติดค่าไฟเขาอยู่3 เดือนแล้ว
ค่าไฟนะ
อืม
ครับ ก็ไม่มีตังค์นี่แหละครับมาตอนหลังไม่มีตังค์เลย
แม้แต่ตังค์ให้ลูกไปเรียนก็ไม่มี
ไม่มีครับ
อ๋อเราจ้ะ
นมัสการค่ะพระอาจารย์
จ้ะ
เด็กประสบปัญหานี้ก็คือชื่อเด็กชายกนกชัยศรีแดดนะคะก็
ปออะไรปออะไร
อยู่ชั้นป .5 ค่ะ
ป.5
ก็คือเขากำพร้าก็อยู่กับพ่อ พ่อก็ทำงานคนเดียวรายได้ก็ไม่แน่นอนนะคะ
อืม
สภาพบ้านก็ยากจน แต่เด็กอยู่โรงเรียนนะคะก็คือเขาเป็นเด็กที่มีจิตอาสาค่ะ
อืม อ๋อ
จิตอาสาช่วยเหลือคุณครูช่วยทั้งนักเรียนด้วยกันเอง มีปัญหาก็เขาก็ให้ความช่วยเหลือได้
อืม
นะในเรื่องของการเรียนเด็กคนนี้ตั้งใจนะคะ อ่า
จ้ะนั้นเดี๋ยวเราไปบ้านเด็กกันเลยงานคุณครูครับไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋ออันนี้บ้านเขานะอาจารย์นะ
อ่ะใช่ค่ะในบ้านเด็กค่ะ
อ๋อ จ้ะ
เก้าพระอาจารย์มาแล้วค่ะ
อ้าวเราเป็นใครเนี่ย
อ่า
อ๋อเป็นพ่อเด็กครับ
พ่อของเด็กชื่อแล้ว
อ่า อ่า
ลูกไปไหนอะ
เขาก็ไปรับจ้างเก็บผักบุ้งแล้วครับ
ไปรับจ้างเก็บผักบุ้ง
ครับ
อ๋อ
ไปไกลไหม
ก็ไม่รู้อะ <laughs> อยู่แถวๆนะแถวเนี้ย
อ่า อ่า
และเขาไปรับจ้างบ่อยไหม
ก็บ่อยอยู่ครับ
บ่อยอยู่นะ
อืม
ครับ
อ๋อมักจะไปช่วงไหน
ก็เย็นเลิกเรียนนะครับ
อ๋อเลิกเรียนแล้วก็ไป
ส่วนมากจะไปเลิกเรียน
อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเราไปดูเด็กแล้วกันนะ
อ่า ได้ค่ะพระอาจารย์
เขาอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ไป
อ่า
เจริญพร ละโยมเป็นพ่อเด็กนี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อลูกกี่คนนะ
ก็มี3 คนก็อยู่กับผมสองคน
อ๋อได้คน
แล้วก็อยู่กับยายเขาที่บ้านแฟนเก่านะคนหนึ่ง
อ๋อแล้วแสดงว่าโยมเลิกกับแฟนเหรอ
เลิกกันครับเลิกกัน
อ๋อเลิกกันกี่ปีเลิกกัน
โอ้ก็3 ปี
3 ปีที่เลิกไปนะอ๋อทำงานอะไร
นี่ ครับ ก็ เก็บเศษทองเนี่ยเก็บขยะบ้านร้านทองเศษทองอ่ะ
ไปเก็บเศษทองเนี่ยนะ
ครับครับ
ตามขยะตามอะไรเงี้ยนะ
ครับครับ
อ๋อ เก็บครั้งหนึ่งรายได้เป็นยังไง
ก็ ไม่มากอ่ะ
ไม่มากนะ
ครับ
ก็คืออันนี้คือพูดง่ายๆคือรายได้ไม่แน่นอน
ที่ว่า ใช่ครับใช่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 
ใช่ไหมครับมันจะมีวันที่ได้แล้วก็วันที่ไม่ได้
ใช่ครับ
รวมไว้ได้ 400-500 ครั้งหนึ่งใช่ไหม
ครับครับ ครับ
3-4 วันอย่างเงี้ย 400-500
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าที่โทรมาไม่ติดเพราะอะไรนะอะไรยังไงที่
อ่าโทรมาไม่ติดเช้าก็เลยรีบมาก็มาถาม พ่อบอกว่าโทรศัพท์ไม่มีแล้วขายเอ้าแล้วก็เลยถามขายทำไม บอกไม่มีข้าวสารค่ะไม่มีข้าว
อ่ะ ข้าวสารหมด
ครับ
แต่โยมไม่มีตังค์ซื้อข้าวสาร
ใช่ครับใช่
อืม
แล้วก็เลยใช้เอาโทรศัพท์ไปขาย
ขาย <laughs> ครับ
อืม
ขายได้เท่าไหร่
ก็ขายได้400
ขายได้400
400ทีนี้เขาก็ยังไม่มีตังค์ซื้อละก็ให้เขาผ่อนมา200ก่อนเพื่อจะซื้อข้าว
อืม
และอีกวันหนึ่งเขาก็เอามาให้อีก200ครับ
อ๋อมาอ๋อตอนนี้โยมก็ไม่มีโทรศัพท์เลยตอนนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีโทรศัพท์เพราะต้องเอามาซื้อข้าวสารให้ลูกก่อน
ครับใช่
ข้าวสารหมดเลยเหรอ
วันนั้นหมดครับแต่
และอันนี้โยมอยู่กัน3 คนเลยในบ้านเนี่ย
ก็ นี่เป็นลูกพี่ชายคนโตเขามาอยู่ด้วย
อ๋อคือมีหลานมาอยู่ด้วยคนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าแสดงว่าอยู่4 คน
4 คนครับ
อ๋อบ้านหลังนี้นะ
4 คนนี้ผมก็กินของผมเนี่ย
อ่า
สามคนพ่อลูกนี่
อ๋อแยกกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็แยกกัน
อันนี้เขาอยู่
เฉยๆ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเรื่องกินเขาก็แยกกันไป
ครับใช่ใช่
อ๋ออันนี้คือ
เด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงครับ
เนี่ยนะบ้านโยมเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ต่ำอยู่นะ ถ้าร้อนน่ะเนี่ย
โอ้
ฮะ
ก็น่าดูอยู่ครับ
ราคาต่ำนะ
น่าดูอยู่ครับอาจารย์
แล้วเหมือนมันเซมันจะหักด้วยนะมันผุแล้วมันเนี่ย
มัน
มันเป็นยังไง
ก็โอ้โหมัน เป็นสมบัติเก่าแล้ว
นะมัน
มันเล็กอะ
แล้วถ้าฝนตกนี่ล่ะคุ้มไหมคะ
คุ้มไหมฝนตกเนี่ย
ฝนตก
มีรั่วไหม
ก็มีบ้างข้างหน้าบ้านตอนนี้ไอ้ฝั่งกันนี้ผม เอาผ้าใบมา ปิดหลังคาไว้
อ๋อคือมันรั่ว
รั่วที่แรกรั่วมากเลยเพราะว่าแมวมันโดดปุ้งปังปังที่เป็นรูๆเนี่ย
ตกในรั่วเลย
รั่วครับแต่
ไปเก็บทองเนี่ยแล้วเก็บเอามาแล้วเอามาทำตรงไหนทำที่บ้านหรือทำที่โรงงานทำตรงไหน
คือไอ้ตรงนี้ผมเอามาแยกก่อนผมเอามาแยกอันดับแรกผมเอามาแยกพวกที่มันไม่ใช่ทองอะนะที่มันมีค่าผมแยกทิ้งไปและไอ้ส่วนที่มีค่าเนี่ยเราก็เอาไว้ถ้า
อืม
อาจารย์ เดี๋ยวพระอาจารย์แบบมืออย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจเห็นไหมครับ
อืม
อื
เนี่ยคือมันเป็นผง
ก็เข้าไป
ม
อย่างเงี้ยผมก็จะเอาไฟมาเป่าให้มันเป็นรวมอย่างเงี้ย
เข้าไปเข้าไป
อืม
ครับ
อันนี้เท่าไหร่เราขาย
อันนี้ก็อยู่ประมาณสักตี200 บาทน่าจะได้ถ้ามันบริสุทธิ์นะ
200 บาท
ครับ
แล้วพอจะได้เม็ดนี้มา
ก็คืออัน
อันนี้คือโยมเอามาหลอมรวมกันแล้ว
เอามาเป่าไฟให้มันเกาะกันไว้ก่อนกันมันหาย
ทำมาก่อน
พูดถึงว่าที่ไปเก็บ ไหนไปไหนละ
นี่อยู่นี่
โอ้โห
<laughs> ผมไปค้ำหา
โอ้ ย
200 บาทนะเนี่ย
โอ้ย
หายนะ
<laughs> ไม่ที่มันรวมมาสามของครั้งสามครั้งเงี้ย
ไม่
เนี่ยนะ
ครับ
ว่าไอ้ที่โยมใส่ถุงยังมีอยู่ไหมที่ว่าจะต้องทำ
อ๋อมีครับมีครับแต่ว่ามัน
ไอ้นั้นน่ะจะไปขายทั้งถุงหรือว่าเราต้องมาทำอีก
ไม่ต้องไปทำแล้วครับขายดินแบบนั้นเลย
ขายดิน
ครับ แล้วพวกนี้มันก็
นะเดี๋ยวต้องพาไปดูหน่อยได้ไหมไอ้ตรงนั้นอยู่ตรงไหน
แล้ว โอ้โห
มาเดี๋ยวเราไปดูหน่อย
ดินน่ะเหรอได้ครับได้ครับ
เออ
อย่างสมมติดินอย่างเงี้ยเนี่ย
ยังไง
ครับ มันก็จะมีทรายผสมด้วยไหม
แล้วก็นี่อันนี้คือดินที่โยมไปเก็บมาใช่ไหม
ครับ
อันนี้นะ
คือที่แรกมามันก็จะมาเป็นแบบสกปรกสกปรกอ่ะ นี่ผมก็เอามาละลายน้ำละลายน้ำเพื่อจะเอาตัวเนี้ย
อ่า ไม่ได้มองไม่เห็นเลยนี่
กลางคืนผมจะออกไปเก็บออกไปหาเก็บอ่ะ
อ๋อปกติโยมไปเก็บกลางคืน
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะทิ้งกลางคืนกันงานอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันออกสีน้ำตาลเนี่ยอย่างเงี้ยเอาเนี่ยขี้ดำๆสีน้ำตาลอย่างเงี้ย ถ้าคนมันต้องอยู่ในสายของมันนะมันจะเห็นแต่พระอาจารย์เห็นหัวน้ำไหม มันจะเป็นริบๆเล็กๆๆอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาไปมันเลย
น้ำพวกนี้นะพวกที่เขาทำทอง
เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ไหมอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันน้อยอย่างเงี้ย น้อยไหม
น้อย
ครับแต่ทีนี้ถ้ามันอยู่ในสายอาชีพอ่ะเขาถือว่ามี
รู้แล้วโอ้โหแต่มันน้อยมาก
ใช่ใช่
คือที่โยมไปส่งนี่คือเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันเลยก็เพื่อน
อันนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ครับครับ
เอาไปข้างใน
<laughs> มันเป็น